แถวหน้ากระดานครับ
เก่งนะ
3 2 1ไอ้ ลอย กองอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยกดแรงแล้วมันยกเหมือ
เอาไม่เอาไม่ หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
ดูของเขาไม่ได้หรอกเขาพินเนียนเล็ก
เนี่ยมันไม่ไปเว้ย
หายไปแล้ว
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
ไม่บางทีอัน BC มันเสียบางมันต้องต่อ BC ของ speed แยกเหมือนที่พี่อ๋องแนะนำมัน
เอาใกล้ๆเลยเหรอ เอาไป โอ้ เอากลับมากลับมากลับมา
มาบังมา
โอ้ เออวิ่งกับหลังคา เออ
กดแรงหน่อยไม่ได้
ความมันบังเกิดแล้ว มาตั้งนานเพิ่งจะได้มัน ไม่เอา
เอาเลยวิ่ง
เดี๋ยวเราจะต่อ
รวมไหมแก
BC เราต่อจากตรงไหนเอาไฟจากตรงไหนมา
ไฟจากแบตแหละบัง
แล้วไม่ล็อกไทยวะ
แล้วเราต่อจากตรงไหนเอาไฟจากแบตตรงไหนอ่ะ ต่อให้ดู
มิง BC อยู่ไหนแล้ว
อยู่ในนี้